ครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมนายชโยดมยั่งยืนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปสอนเกี่ยวกับการใช้ Canva ในการออกแบบเว็บไซต์หรือออกแบบเว็บเพจนะครับ โดยคลิปนี้ก็จะเป็นสื่อการเรียนการสอนในรายวิชาการประยุกต์ใช้งานเทคโนโลยีม.4 เทอม 1 นะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างก่อนนะครับ ตัวอย่างของผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค เมื่อเข้าไปหน้าแรกก็จะไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเราก็จะบอกว่าเราทำอะไรนะครับGoogle My Business อันนี้ก็จะเป็นหน้าที่เกี่ยวกับเว็บไซต์ของเรานะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองกดไปที่ตัว Google Ad นะครับพอเรากดไปที่คำว่า Google Ad ปุ๊บ มันก็จะเด้งมาที่หน้าเว็บไซต์ของ Google Ad ตรงนี้เลยนะครับ โอเค มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ การเขียนเว็บเพจตัวนี้ ซึ่งเราสามารถ publish เว็บไซต์ก็คือเป็นการเผยแพร่ออกไป แล้วก็ ทำให้คนอื่นสามารถเข้าถึงได้นะครับ โดยตัวนี้ก็จะเป็นเว็บเพจแบบว่าค่อนข้างที่จะง่ายเลยครับในการทำเดี๋ยวผมจะไป เริ่มวิธีการทำเลยดีกว่านะครับ หัวข้อในวันนี้ก็เกี่ยวกับ Google My Business นะครับ หรือเกี่ยวกับ Google ธุรกิจ เราก็ต้องเลือกนะครับ เราจะมาเลือกที่ตัวนี้นะครับ เว็บไซต์ปุ๊บ พอเรากดเข้ามาก็อยากให้ทุกคนใช้เทมเพลตที่ง่ายนะครับ ก็คือเทมเพลตนี้นะครับ เป็นเทมเพลตที่ค่อนข้างที่จะง่ายที่สุดแล้วนะครับadd page เพิ่มอีกเพจหนึ่ง แล้วก็ใช้ตัวนี้ตัวอันที่ 4 ตรงนี้นะโป๊ะ กดลงมา แล้วก็จะเขียนนะครับGoogle My Business นะครับ title ของเราก็ตั้งชื่อว่า Google My Business เหมือนกันครับ จากนั้นเราก็เอาชื่อเดิมของคนที่เขาทำเทมเพลตออกนะครับ เอาตรงนี้ออก เอาตรงนี้ออก โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วจากนั้นเราก็ จะมาใส่เป็นรูปของ Google My Business กันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลองทำให้ ได้เห็นกัน 1 อันนะครับ อย่างผมก็จะใส่เป็นของ Google Ad นะครับ Google Ad ซึ่งรูปพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะสามารถเซฟมาได้จากในอินเทอร์เน็ตกันนะครับ แล้วก็เอามา crop ตัดแล้วก็ใส่เข้าไปได้เลยนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผมหา อย่างรูปในหน้านี้เราก็ใช้จากในหน้านี้นะครับ แล้วเราก็จะทำการ crop ปุ๊บ crop มาอย่างนี้นะครับ โอเค แล้วกดดัน พอเราครอปเสร็จปุ๊บเราก็จะ เอามาใส่ตรงชื่อตรงนี้นะครับ ขยับขนาดให้เขาพอดีแล้วเราก็ใส่ลงไปเลย Google Ad แล้วจากนั้นเราก็จะเขียนว่า Google Ad มีหน้าที่ทำอะไรนะครับ เขียนก็ ช่วย ให้ ธุรกิจของคุณสามารถเข้าถึงลูกค้าได้มากขึ้นนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราใส่เข้าไปแล้วปุ๊บ เราจะไปหาลิงก์มาได้ยังไงว่า เราจะกดเข้าไปที่คำว่า Google Ad แล้วเราจะสามารถเด้งไปถึงหน้าของ Google Ad ได้ยังไงนะครับ แล้วก็กดที่จุด3จุดนะครับ แล้วเราก็มาเลือกที่คำว่าลิงก์ พอเรากดเข้าไปที่คำว่าลิงก์ปุ๊บ เราก็จะสามารถใส่ลิงก์เข้าไปได้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปที่ Google กันนะครับ แล้วก็ไปค้นหา Google Ad นี่นะพอเรามาถึงหน้า Google Ad ปุ๊บเราก็กดเข้าไปแล้วเราก็ กด Copy Link ตรงนี้มานะครับ คัดลอก ปุ๊บแล้วเราก็มาที่ หน้านี้แล้วเราก็ใส่ลิงก์ของเราเข้าไปนะครับ กดวาง โอเค เรียบร้อยครับ แล้วจากนั้น step ต่อไปเราก็จะสามารถใส่ การบริการ Google My Business ต่างๆของเราลงไปได้นะครับ แล้วก็ สำหรับงานนี้เราก็ จะต้องมีการใส่หน้าของเราลงไปด้วยนะครับ เพื่อให้ครูหรืออาจารย์ของเราสามารถเห็นได้ว่าเราเป็นคนทำจริงๆนะครับ ใส่อันนี้เข้าไป แล้วผมก็เลือกรูปผมขึ้นมาสักรูปหนึ่งนะครับ รูปนี้ไม่ได้ ได้แล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วจากนั้นเราก็ใส่ชื่อของเรานะครับ ชื่อจริง ทำไมอยู่ๆเสียง iPad เสียงพิมพ์เพิ่งมา ใช้โยดมยั่งยืนอย่างนี้นะครับพอเราใส่เสร็จปุ๊บ แล้วจากนั้นเราก็จะทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนครบ 8 อันนะครับ ตามที่หัวข้อกำหนด เดี๋ยวผมจะพาไปดูของหัวข้อกำหนดของผมนะครับ หัวข้อกำหนดที่พวกเราจะต้องทำก็ จะมีประมาณนี้นะครับนี่ Google Ads Google Analytics Google My Business Google Trend นะครับGoogle Form Google Looker Studio Google Calendar แล้วก็ Google Photo นะครับนี่ พอเราทำแบบนี้เสร็จปุ๊บทุกๆอันนะครับที่เรากดไปเราจะต้องสามารถเด้งไปที่หน้าเว็บเพจของ Google อันนี้ได้นะครับ อย่างเช่น ผมกดไปที่ Google Photo ปุ๊บ เราก็สามารถมาที่ Google Photo ได้เลย โอเค เราไปทำอันนั้นต่อกันนะครับ ซึ่งอันนั้นผมก็จะทำให้ดู 1 อันนะครับ แล้วที่เหลือทุกคนก็จะ สามารถทำตามแบบที่ผมสอนทำอันแรกไปได้แบบเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ อันนี้สมมุติว่าผมทำแล้ว เราก็กด publish เว็บไซต์นะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะ publish นะครับ เราจะต้องตั้งชื่อ URL ของเราตรงนี้นะครับ นี่ ตรงที่ลงมาเขียนว่าเว็บไซต์ URL นะครับ ซึ่งอันนี้ของผมมีแล้ว ถ้าใครยังไม่มีเราก็สามารถตั้งได้นะครับ พอเราตั้งเสร็จปุ๊บ เรามาตั้งก่อนว่า เว็บไซต์เราสามารถ describe ของเว็บไซต์ของเราได้นะว่าเราจะทำอะไร ซึ่ง เราไม่ต้องก็ได้นะครับ เรากด publish ไปเลย นี่ครับ โอเคนะพอเรากด publish ไปแล้วนะครับ เราก็กดไปที่คำว่า view website ปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็นในรูปแบบของโทรศัพท์นะครับ เพราะว่าเป็นแนวตั้ง แต่ว่าถ้าเป็นแนวนอนแล้วก็ ตอนนี้ก็คือใน iPad ผมมันตั้งค่าเป็นในแบบโทรศัพท์อยู่ เพราะฉะนั้น โอเครับได้เหมือนกันนะครับ เราก็กดเข้าไปที่คำว่า Google Ads ถ้าเรากดเข้าไปปุ๊บ เด้งมาที่หน้า Google Ads อย่างนี้ได้ ถือว่างานสำเร็จลุล่วงแล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับงานในวันนี้ก็ผมขอจบการสาธิตเพียงแค่นี้นะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนทำงานส่งตรงเวลากันด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ